สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดีพี่น้อง ชาวหนังกลางแปลง และก็ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมกับช่องวินัยสุทธินะครับผม ก็เป็นอีกวันนะครับ เป็นอีกวันที่ วันนี้ทวีชัยโปรโมชั่นทวีชัยภาพยนตร์นะครับ ก็ได้อยู่อีกเป็นวันที่สองนะครับวันที่สองกับงานแก้บนนะครับ วัดสนวนใน นะครับนี่ ก็เวลานี้ ประมาณ สิบสามนาฬิกานะครับผมสิบสาม สิบสี่นาฬิกานะฮะ สี่สิบนาทีนะครับผม สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที นี่ก็พาพี่น้องนะครับ มารับชม แล้วก็มาตามติดนะครับ อีกหน่วยนะครับอีกวันนะฮะไม่ใช่อีกหน่วยอีกวัน กับทีมงานทวีชัยภาพยนตร์ ช่วงเวลานี้ก็เงียบนะครับ แต่เมื่อวานก็ผ่านพ้นไปอีกคืนหนึ่งนะครับคืนก่อนก็ไปฉายที่ตะเสา พี่น้อง เอฟ ซี ก็รู้ดีว่า คืนบ้านตะเสาเป็นยังไงนะครับ ก็เมื่อคืนก็ฉายที่สนวน ในคืนแรกอันนี้เป็นคืนที่สองนะครับเป็นคืนที่สองคือวันนี้ แล้วก็ วันนี้พิเศษนะฮะพิเศษก็มีอีกหน่วยนะครับ มา ฉายนะครับ อยู่ทางนู้นนะฮะ เป็นหน่วยของอังเปาภาพยนตร์นะครับ หน่วยอังเปาภาพยนตร์ ก็หันหน้า มาทางทวีชัยเลยนะครับ หรืออาจจะเสียดายไม่ได้หันหน้าชนกันนะครับ ไม่ได้หันหน้าชนกัน ก็เป็นประวัติศาสตร์นะครับ ถ้าหันหน้าชนกันนี่ก็โอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะครับ ตอนนี้หันหน้าเอียงๆไปนะครับ ไปทาง หลวงปู่พรหมนะครับ จอน่าจะไม่เอาลงนะครับเอาไว้อย่างนี้แหละ ฉายกี่คืนสี่สี่หรือห้าคืนนะอันนี้ โอ้ตู้เซ็นเตอร์ก็ขึ้นแล้ว วันนี้ใส่ฟังตู้เซ็นเตอร์สองข้างเลยสวัสดีครับอาจารย์ตอง เขาไปไหนหมดนี่
ก็พักผ่อนนะครับอาบน้ำ
อาบน้ำไปบ้านบางส่วน
ครับประมาณบางส่วนก็อยู่แต่
ก็อยู่อยู่นี่กี่คนอาจารย์คนเดียว
สี่คน
สี่คนนี้
สี่คนห้าคน
เออ
พักผ่อนตามอัธยาศัยครับ
อ๋อสบาย นึกว่าจะหันหน้าชนกันเลย
หนึ่งสองสาม
นะอาจารย์
สี่ห้าคน
อ๋อห้าคนนึกว่าอังเปาจะหันหน้าชนโอ้ธรรมดาเสียดายน่าจะหันหน้าชนกันเนาะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้ค่อยเปิดดังครับเมื่อคืนก็
เนาะ หรือก็คือ
ชาวบ้านบางเจ้านะ
หันหน้าชนกันเหมือนหนังกลางแปลงว่าประชันกันนะ <laughs> พูดตลกตลกไปนะ <laughs> เอียงเข้าหา
ก็อยู่สอง
หลวงปู่พรหมถูกแล้ว
สายบนรถหรือเปล่าไม่แน่ใจ
กี่คืนเนี่ย
ของอังเปาสองครับของผมสี่
สอง อืมสองคืนอังเปาสอง
ครับผมสี่
จานสี่
อังเปาก็อยู่อีกสองคืน
อืมคืนนี้กับคืนพรุ่งนี้
ครับ ผมก็อยู่วันที่ที่ห้า
อืม สี่คืนนะครับทวีชัยไม่แน่อาจจะห้าคืนมั้ง
น่าจะประมาณนั้นครับ
อืม ค่อยดูก่อน ใกล้วันก่อนอันนี้เพิ่งได้เข้าคืนที่สองคืนนี้ แล้วคงคงเหล็กได้ได้ดูทำใหม่ไหม
ครับก็คงเลยตัดไปแล้วครับ
นั่นเรียบร้อย
ไปตัดตัดแล้ว
อืม
ก็ รอแต่จอ
แต่จอ
มีเซอร์ไพรส์ครับ
โอ้เซอร์ไพรส์อีก
ครับรอแต่จอเซอร์ไพรส์
<laughs> อย่ามีเซอร์ไพรส์อีก
ยังไม่รู้ว่าจะเข้าไหร่
<laughs> โอ้หลายหลายวันว่านี่
ครับ
เดือนครึ่งเดือนกว่ายี่สิบวันเนาะว่าจะได้มั้ง
ครับ
นาน
รอเซอร์ไพรส์จอใหม่ครับ
เซอร์ไพรส์จอใหม่ เดี๋ยวคอยดูนะครับเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยชมนะครับ เอฟ ซี
ก็ยังรับงานปกตินะครับ
รับงานปกติ
รับงานปกติแต่อาจจะเป็นจอเล็กหน่อย
อืม
แต่เครื่องเสียงก็จัดเต็มเหมือนเดิมครับ
ใช่ จัดเต็ม
ครับทีมงานยังรับงานปกติครับ
นี่นะครับชุดเครื่องเสียงเหมือนเดิมนะฮะแต่เพิ่มเติมเนี่ยตู้ center สี่แปดข้างละสี่เนี่ย น่าจะเสียงดีเสียงใส จะได้ได้ฟังบ้านตะเสา ยังไม่จุใจเลย <laughs> พายุมาก่อนนะ
เซนเตอร์ขึ้นแล้วครับวันนี้
ขึ้นละขึ้นละ
เมื่อวาน
เมื่อวานไม่ได้ไม่ได้
ยังไม่ได้เช็คระบบเต็มสมบูรณ์ครับ
อืม
วันนี้มาเช็คระบบเต็มสมบูรณ์
เช็คละ
เซนเตอร์สี่ใบ
ก็มาชมมาฟังได้นะครับคืนนี้ สำหรับ เอฟ ซี ของทวีชัยนะครับนี่ วางตู้แล้วครับ ตู้ข้างละสี่ใบตู้ center ของอุดมซาวนะครับ ว่าจะเสียงดีขนาดไหนก็เรียนเชิญนะครับมารับชมได้ถ้ามาฟังได้นะครับ ทางนี้เป็นของหน่วยอังเปาภาพยนตร์นะครับ คืนนี้สองจอสองจอนะฮะ สองจอนะครับ ทีมงานอังเปาภาพยนตร์กำลังติดตั้งนะครับผม จอเล็ก เอาขึ้นคนเดียวเลยนะ
โอ้กระเดานะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ จอมันเม็ดนี่
โอ้กระเดานะวันนี้ลงจอเป็นเม็ดครับ
แปดเม็ด อืมปนไหนเฮ้ยปเจีย ตอนนี้ทีมงานนี้มันก็สงัดจรีบลิงไผ่รวมติด โบ้เรียนธรรมดาเลยนะ <laughs> นี่โอ้ยลูกพี่จัดเอง
พวกไอ้ที่มาทำมันตัดตัว
อ๋อ
ยับเลย
หยาบอ๋อ
เลยต้องได้ทีมงานหน่วยเสริม
หน่วยเสริมอืม
ได้ลูกชายกับ หลานมาช่วย
อืม ครับ
ยังยับเลยจอ
<laughs> กระทัดรัดนะครับผมจอแปดเม็ด นี่นะครับอังเปาวันนี้ก็มาประชันกับ ทวีชัยภาพยนตร์นะครับสองคืนเนี่ยอาจารย์ โอ้สองคืนครับเพราะว่าลิโพมั้ง <laughs> สองคืนนะครับคืนนี้สองคืนในคืนแรกครับ อังเปาจัดไปสองคืนนะครับผม โครงเหล็กน่าจะดัดเรียบร้อยนะครับของทวีชัยอยู่ข้างบนนะ นี่รถหน่วยของอังเปาฮะ สีสันสดใสนำเงิน คืนนี้ไปชั้นสองจอนะฮะ ทวีชัยกับอังเปานะครับผม อ่ะไหนตู้ยังไม่ลงอีกร้อน ใช่ไหมร้อนอ๋อ ร้อนพักผ่อนโอ้ โอ้มีแต่ลูก ลูกน้องกระจายกระจายเลยนี่เป็นธรรมดาสิ เออเจ้าของหนังเลย นี่ <laughs> เอ๊จัดเลยเอาตู้ลงมา ฮะ นี่ ร้อนนะ โอ้โหอุปกรณ์ ลงมาหมดแล้ว ลงจอจอแปดเมตรนะอาจารย์แปดเมตร
ครับ
จัดไปแปดเมตร
แปดเม็ดเอานี่ลงแปดเม็ดพอ
โอ้ ช่วงนี้พายุลงจอน้อยๆพอ แล้วก็ระบบไฟนะครับ ตัวหนังสือบนจอ ครับผม ของอังเปาภาพยนตร์ อุปกรณ์เขาเยอะเหมือนกันนะครับของอังเปา ไม่ใช่ธรรมดานี่จอแปดเมตร ประชันกับทีมงานทวีชัยภาพยนตร์นะครับ ส่วน ในด้านของทวีชัยนะครับก็จัดเต็มนะครับเรื่องเครื่องเสียงนะ ไม่ได้ลงจอใหญ่ก็ลงจอสิบสองเมตรแต่เรื่องเครื่องเสียง ระบบเครื่องเสียงก็จัดเต็มนะครับ ช่วงนี้ก็ ทวีชัยภาพยนตร์ก็รับงาน นะครับผมไม่ใช่หยุดนะครับ แต่ว่าท่านใดที่ต้องการก็มาติดต่อกับทีมงานทวีชัยได้นะครับ ก็ส่วนจอใหญ่นะครับตอนนี้ก็สั่ง สั่งมาแล้วนะครับผมสั่งแล้วก็อาจจะนานหน่อยนะครับหลายวัน ช่วงนี้ก็ จะลงจอประมาณสิบสองเมตรก่อนนะครับ ให้กับท่านเจ้าภาพ ก็ติดตามติดต่อราคาทาง อาเสียจันได้นะครับหรือเข้าที่เพจของทวีชัย Family ทวีชัยโปรโมชั่นนะครับ ก็ไถ่ถามราคาได้นะครับ ราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เจ้าภาพนะครับติดต่อแล้วก็คุยกันนะฮะ ตอนนี้เป็นตู้นะครับตู้ center ตู้ ทำให้เสียงเพราะนะครับ เอฟ ซี ท่านใดก็ อยากจะฟังก็เชิญนะครับผม มาฟังได้นะครับ โอ้ระบบไฟนะครับสายไฟสายอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย เต็มเลย เต็มที่ ประชันกันสองจอนะฮะคืนนี้สองจอด้วยกัน อังเปาภาพยนตร์นะครับอังเปาภาพยนตร์แล้วก็ ทวีชัย ครับผมสวัสดีครับนี่ไปไหนดอก แย่ๆๆตะเลิดต้นอันสระ เร่งพืชพืชเหรอ อ่าประชันสองจอด้วยกันนะฮะคืนนี้ เสียงจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก็ น่าจะไม่เปิดแรงนะครับ ก็พอฟังฟังได้นะครับฟังรู้เรื่องก็พอนะ ส่วนพี่ใหญ่ทางนี้ก็น่าจะ ไม่ทับ พี่น้อยนะ <laughs> อ่าตรงนี้นะครับผม สองจอนะครับ ครับก็คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก็แล้วกันครับช่วยกดแชร์กดไลค์กับช่อง วินัยสุทธิด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ